แถลงยังไงให้เหมือนไม่แถลงคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้มีการแถลงจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับก็ได้มีการให้ความมั่นใจกับประชาชนนะครับว่าทางคดีของคุณแตงโมเนี่ยตำรวจจะมีการดำเนินการให้ถึงที่สุดแล้วก็จะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาสืบสวนสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาไม่มีตุกติกแน่นอนแล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะทำอย่างเร็วที่สุดนะครับส่วนข่าวที่ออกมานะฮะว่ามีการรับเงินสามล้านจากคุณปอเนี่ยทางตำรวจทางผู้บัญชาการเนี่ยก็ออกมายืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับก็ฝากเตือนไปยังคนที่แชร์ข่าวนะฮะว่าอย่าทำเลยนะครับถ้าเกิดว่าพบอีกเห็นอีกก็อาจจะมีการดำเนินคดีได้นะครับก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะฮะส่วนการสอบปากคำสอบไปแล้วยี่สิบเก้าปากเหลืออีกแปดปากนะครับเพราะฉะนั้นทางตำรวจเองก็พยายามจะสอบปากคำกับคนที่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวล่าสุดทางคุณโบทีเคก็ได้มีการเดินทางไปพบเรียบร้อยแล้วนะครับคือเอาจริงๆนะฮะคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์ของคำแถลงตรงนี้นะครับก็จะได้แต่คำว่ารอรอรอนะฮะคืออย่างเรื่องของเสียงเองที่เป็นเสียงเอาเพื่อนมานี่ก็คือรอคุณกติกนะฮะอย่างเรื่องของปัสสาวะก็รอผลเรื่องของแผลก็รอผลอีกนะครับคือหลายคนเนี่ยงงว่าเอ๊ะสรุปแล้วได้ความคืบหน้าอะไรบ้างจากตรงนี้นะครับหลังจากที่ผ่านมาเกือบอาทิตย์แล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยมองว่าเอ๊ะมันมันนานไปหรือเปล่านี่มันจะอาทิตย์แล้วมันยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางตำรวจนะครับก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของการสืบสวนสอบสวนตามมาตราหนึ่งหนึ่งสามนะประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยมันสามารถดำเนินการสอบสวนสืบสวนสอบสวนได้สามเดือนนะครับเอาง่ายๆเขามีเวลาสืบสวนสอบสวนได้สามเดือนแล้วถ้าหลักฐานทุกอย่างมันมันยังไม่เพียงพอก็สามารถ ดำเนินการต่อได้นะครับก็ตอนนี้นะฮะเรื่องเสียงที่ผมบอกไปนะครับที่มีเสียงว่าเอาเพื่อนมานี่ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้ติดต่อไปทางคุณกติกแล้วนะครับก็รอคุณกติกตอบอยู่ว่าเอ๊ะไอเสียงนั้นเนี่ยมันเป็นเสียงใครเพราะมันเป็นเสียงจากคนบนเรือนะครับก็ต้องรอคุณกติกตอบแต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้มีการตอบใดๆจากคุณกติกนะฮะเอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคราบปัสสาวะที่อยู่บนเรือนะครับหลายคนก็สงสัยสรุปแล้วมีการฉี่บนเรือจริงหรือเปล่านะครับทางตำรวจเนี่ยก็บอกว่าคราบตัวนั้นหรือว่าสารยูเรียเนี่ยที่มันจะติดหรือไม่ติดก็ต้องรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐานนะครับว่าจะมีคราบหรือไม่เอาง่ายๆก็รออีกแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของบาดแผลอันนี้น่าสนใจนะครับทางผู้บัญชาการเนี่ยบอกว่าอันนี้ไม่ยากนะทางผู้บัญชาการพูดคำนี้เลยอันนี้ไม่ยากเพราะได้มีการส่งใบพัดที่จมน้ำหายไปเมื่อเมื่อวานนี้นะครับก็เอาขึ้นมาได้แล้วเอาไปส่งพิสูจน์หลักฐานอยู่นะครับทางนิติเวชเนี่ยก็จะเอานำนำมาดูเทียบกับแผลว่ามันใช่หรือเปล่าแล้วก็ยืนยันนะครับว่าเกิดจากของแข็งมีคมแน่นอนนะครับซึ่งทางทนายตั้มเนี่ยมองว่ามันอาจจะเป็นฟินหรือว่าหางหางเสือของเรือนะครับซึ่งทางผู้บัญชาการเนี่ยก็บอกว่าถ้านิติเวชสงสัยว่ามันจะเป็นอะไรก็เอาไปเพิ่มเติมได้แน่นอนนะครับก็นี่เป็นคำสรุปนะฮะที่ทางผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งนะครับตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยได้ออกมาแถลงนะครับคุณผู้ชมคิดยังไงกับคำแถลงนี้ก็คอมเมนต์มาฮะ